มาเนื่องจาก ดี แอล ซี มันเริ่มมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เวลาเราไลฟ์มีคนเข้ามาถามเราเยอะมากว่าพี่คะวิธีการลง IV เวลาพี่ลงพี่ลงยังไงนะฮะอย่างแรกสิ่งที่เราจะทำคือปกติเราจะเซตว่าเออตัวไหนของเราอะเราจะลง IV ยังไงนะฮะอย่างแบบอ่ะอันเนี้ยเราเซตไว้ว่าเป็นบล็อกที่เก็บใส่ลง IV แถวสองอันนี้เราเราเซตไว้ว่าเราจะลง Attack ใช่ปะเราก็เอากลุ่มที่เราจะลง Attack อะเป็นเด็กประมาณ ห้าถึงหก ตัวต่อรอบเวลาไปเก็บเลเวลซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ได้ประมาณ ห้า ตัวกำลัง play safe เพราะว่าเราต้องเอาคนแบกหนึ่งคนเข้าใจปะตัวแบกหนึ่งตัวไปแบกซึ่งอ่ะเราอาจจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่มันโจมตีได้เร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไปหนึ่งตัวทีนี้อ่ะเราได้เด็กหกตัวแล้วอ่ะเราตัวแบกไว้ข้างหน้าใช่ปะเซตเนี้ยจะเป็นเซตที่เราจะไปเก็บ Attack ใช่ไหมสิ่งที่เราจะทำต่อไปหลังจากนั้นคือการใส่ของกำไลเพื่อไป boost หรือเก็บให้มันตีแล้ว boost เร็วๆนะฮะกำไลเซตกำไลที่เอาไปใส่ boost เอ่อ IV นะฮะจะเป็นเซตพวกนี้เซตพวกนี้นะครับเราก็อ่ะดูว่าอันไหนมันเป็นยังไงเราก็จะใส่หัวใจไว้เลยอย่างอันนี้สีแดงมันก็บอกอยู่ใช่ไหมว่ามันเพิ่มค่า stat เราเอาอันเนี้ยใส่ไปให้ทุกๆตัวที่เป็นไอ้นี่เด็กที่เราจะเก็บมันจะช่วยให้เก็บเร็วขึ้นแล้วก็โฟกัสถูกจุดอ่ะซึ่งกำไลตรงนี้หาจากไหนพี่อ่ะตึกนี้นะครับตึกโรงแรมปลดล็อกแล้วก็ไปไปเก็บนะครับซึ่งจะใช้หิน Mega Shard หิน Mega Shard ก็คือไอ้พวกเนี้ยม่วงๆทั้งหลายที่เราเจอตามแบบเนี้ยนะครับสามารถหาได้ตั้งแต่ยังไม่จบเกมแล้วก็ยังไม่ ดี แอล ซี นะควรจะไปหาไว้นะครับแล้วก็นี่แลกที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับตัวนี้นะใช้ Mega Shard ไหนนี่มันจะมีทุกอันอันละร้อยแปดสิบสำหรับเราเราคิดว่าซื้อมาอย่างละหกอันกำลังดีทีนี้อ่ะง่ายๆไปเก็บ อี วี การเก็บ อี วี เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเราเซตเนี้ยเราต้องการที่จะไปเก็บ Attack ใช่ปะ Attack เนี่ยส่วนใหญ่เราจะลงไปที่เอ่อแบบนี้แบบแรกของเรานะครับตัวที่จะเก็บของเราคือตัวพวก R-Box หนูแล้วก็ปลาปลาไล่ทางด้านหนึ่งล่างสองเลยนะอ่ะแบบแรกเราไปเวลาไปเก็บนะครับพยายามโฟกัสโฟกัสกับตัวอ่ะแบบนึงนะขออนุญาตเปลี่ยนตัวเพราะว่าเหมือนจะอืมอ่ะได้อยู่ปะพยายามโฟกัสกับตัวที่เราต้องการจะเก็บช่วงตัวนั้นๆโดยเฉพาะเวลาเจอตัวอื่นอะไรเงี้ยพยายามหนีเพราะว่าถ้าเราตีผิดตีอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกก็จะว่าลวนก็คือ IV ลวนนะครับมันจะไปได้ค่าตัวนั้นๆแต่ละตัวได้ค่าไม่เหมือนกันแล้วใช่ปะพี่ทำไงต่ออะไรเงี้ยเวลาเราทำนะเราก็จะดูข้างล่างปลามันจะเกิดไหมอะไรเงี้ยปกติถ้าปลามันเกิดก็ลงไปเก็บปลาอีกแต่ถ้าสุดท้ายมันไม่มีแล้วแล้ว IV อ่ะเวลาเช็คปุ๊บมาตรงนี้หน้า status ตรงนี้ปึ้งเห็นปะมันได้ attack ตามที่เราต้องการเอ้ย IV EV เนี่ยแต่มันยังไม่เต็มเวลาเต็มมันจะปิ๊งใช่ปะเรา warp ไป map อื่นซึ่ง map สำรองที่เราจะ warp ไปของ attack คือ map นี้ map นี้เราจะใช้สอง map เนี้ยเป็นหลักๆนะสาม map เลยจริงๆมีเนี่ย map เนี้ยเอาจริงๆนะกลางวันนะอาจจะต้องระวังผีเสื้อหน่อยแต่ว่าตัวอื่นนะเก็บได้หมดเลยถ้าเอา make sure เลยปะ map นี้มาตอนกลางคืนโซนนี้ทั้งโซนจะให้ attack หมดเลยอีกหนึ่ง map ถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยมันแบบยังไม่พออ่ะพี่หลุดหนูหนูยังแบบยังยังเก็บไม่เต็มมาที่แปดอันนี้ได้อีกเหมือนกันแปดจะได้ แต่ต้องระวังแค่ตัวเดียวคือตัวน้องอูฐที่เหลือคือให้ Attack เหมือนกันหมด ค่า Attack เวท Attack เวทไปที่นี่ ส่วนใหญ่ปกติเราจะมานี่แล้วก็จัดการสิงโตครับ ฝูงสิงโตเนี่ยได้เวทหมดเลย มันจะเป็นโซนที่เหนื่อยที่สุดและอันตรายที่สุดเพราะว่าเออสิงโตแม่งตี Earth Power แรงมาก สลับถ้ามันยังไม่เต็มก็สลับไปเก็บ Ghost แต่อันนี้จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า Ghost มันจะเป็นแค่โซนโซนเนี้ย Ghost จะเป็นตัวเดียวที่ให้เวทนะเออสลับไปตรงไหนได้อีก map ที่ สาม เราจะ route หนึ่งเราจะมีประมาณสาม map ในการสลับแล้วมันจะเต็มพอดีโดยที่แบบโซนโซนแรกที่เราแบบ warp หนีมามันจะ respawn พอดีโซนเนี้ยโซนที่หกเนี้ยเราจะเก็บตัวหมาดำนะครับตัวแกะชมพู สอง ตัวนะฮะแล้วพอครบ route เนี้ยเราก็จะกลับมา สิบเจ็ด มันก็น่าจะพอมี spawn ขึ้น ต่อมาค่า เอช พี เอช พี ส่วนใหญ่เรามานี่ ก็คือมาเก็บน้องข้าวปั้นนะน้องข้าวปั้นต่างๆนานาเนี่ยได้หมดเลยนะเราจะมาโซนสิบนิดนึงเพื่อมาเอายาดงสองตัว แค่ สอง ตัวแล้วก็ออกเลยออกเลยแล้วก็มานี่ warp มาโซน หก แต่ไม่ได้เข้าโซน หก นะ มาเอายาดงกับยาโดลังที่โซน สิบเอ็ด ปึ้งเนี่ยโซนตรงเนี้ยแค่นี้ต่อมาโซนเอ่อกัน defense defense เรามาโซนนี้เลย defense โซนเนี้ยพวกเอ่อฟักทองกับน้องแมลงป่องเอ้ยแมลงตะขาบอ่ะเออทางล่างหนึ่งล่างสองได้ทั้งคู่นี้สิบสี่ สิบสี่เนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าตัวตัวที่ได้จริงๆอ่ะคือตัวตามที่เราวงไว้คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็อีวาร์นะครับทีเนี้ยข้อที่ต้องระวังคืออีวาร์อ่ะมันจะอยู่ในหลุมเหมือนกันกับตุ่นแต่ตุ่นอ่ะมันให้ค่า attack อย่าลืมนะเพราะฉะนั้นเวลาจะมาเก็บตรงเนี้ยดูนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นอีวาร์ใช่ปะอันนี้เป็นตุ่นระวังเราก็จะหลบหลุมหลุมนั้นเออเข้าใจปะมันต้องดูนิดนึงอ่า special def special def เป็นค่าที่เก็บยากที่สุดเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราใช้วิธีในการเก็บฟอยเต้ซึ่งฟอยเต้แม่งมีน้อยมากในโซนสามมีประมาณสามตัวสี่ตัว แล้วก็ warp มาที่คาเฟ่ตรงนี้ warp มาที่คาเฟ่ตรงนี้ แล้วมันไม่ได้อยู่ในโซน มันอยู่ตรงนี้ เอ้าเฮ้ยเจอ quest อีกโอ้ยแป๊บนึงนะอ่ะเจอ quest มาพอ warp มาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะมานี่เลย มานี่ ให้เข้ามาบ้านคฤหาสน์ตรงนี้ แล้วส่วนตรงข้างหน้าตรงเนี้ยมันจะมีฟอยเต้อยู่บ้างทางล่างหนึ่งกับล่างสองนะ ซึ่งก็เก็บได้อยู่ครับ แต่ว่ามันน้อยมากเลย อย่างที่บอกว่ามันได้หนึ่งสองสามอะไรประมาณหนึ่งสองอ่ะเออไปนี่เลยครับ วิธีที่ง่ายที่มันเป็นวิธีเดียวที่ต้องทำได้ คือลงไปใต้ดินแล้วไปตีมาน้ำพิษ ถามว่าตีในโซน ยี่สิบ ได้ไหมตีได้ครับ แต่ว่ามาน้ำพิษในโซน ยี่สิบอ่ะมีอยู่เต็มเต็มเต็มที่อะนะ ถ้าเราฟลุกจริงๆเราจะได้อยู่สามตัว ซึ่งเอาจริงๆปะคุ้มหรอ ถูกปะมันไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็อีกอย่างเสี่ยงต่อการโดนปลาหมึก ซึ่งปลาหมึกไม่ใช่ให้ค่าเดียวกันมั้งลวน เออ เราจะไปที่ area แถวๆนี้ครับ รู้สึกว่าจะมีมาน้ำเยอะไปเลย ต้องดีอย่างเดียวเลย พอปกติมาแล้วไปเยอะมากนะข้ามมานี่แล้วก็เดินมานี่บางทีมันจะอยู่ในนี้ด้วยนะแต่ว่าสุ่มเพราะบางทีมันจะเป็นโคมไฟมั้งอ่ะเข้ามานี่ก็ได้ เดินยังไงก็ได้ให้มาถึงเส้นนี้ เป็นช่องตรงเนี้ย มันจะเริ่มเป็นโซนของเนี่ยเห็นปะมาน้ำพิษนะเนี่ยจะให้ special def และให้เยอะ เพราะว่าแบบมันมีหลายตัวนะครับ มันเหมือนแบบไป area เลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย work เนี้ยได้เยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยาวไปจนถึงเกือบทางเข้าห้องสุดท้าย แล้วก็ห้องสุดท้ายอ่ะไม่ใช่มาน้ำแล้ว มันจะกลายเป็นโซนของ Ghost เกงก้าแล้วก็น้องเทียนไขนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจะสุดอยู่แค่นี้แล้วก็หนีหนีกลับไปถ้าเราตีตีเสร็จกลับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็อาจจะรีไปที่นี่ขึ้นไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นกลับไปไปไปวนตีฟอยเต้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย speed เนี่ยมาโซนหนึ่งครับแล้วก็ตีไปเลยตีไปเลยเป็นนกทั้งหลายนกนะครับทั้งสองแบบเลยทั้งเป็นนกป๊อปโปกับนกเอ่อนกนกไฟนะครับเอ่อรู้สึกว่ากระต่ายได้นะกระต่ายได้ รู้สึกว่า น้องเออเนี่ยแหละประมาณนี้เราตีอยู่สามตัวเอาชัวร์นะเอาชัวร์เราจะตีอยู่ประมาณสามแล้วก็อีกโซนหนึ่งคือไปโซนสองตอนกลางคืนเนี่ย work เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสตาร์มี่กับคอยคิงฮะสตาร์มี่กับคอยคิงเนี่ย ไม่ใช่สตาร์มี่ดิพิโตริมันกับคอยคิงเนี่ยเป็นตัวที่ให้ค่า speed และประเด็นคือในโซนนี้มันเยอะมากมันมีเยอะมากแล้วมันมีทั้งกลางวันกลางคืนบวกกับโซนเนี้ยนะส่วนใหญ่ monster ไม่ค่อยกวน คือเราหลบง่ายนะครับอ่ะเก็บไปเก็บไปซึ่งส่วนใหญ่มันก็เกือบเกือบจะเต็มแล้วแหละสองโซนเนี้ยนะโซนหกมั้งอ่ะใช่โซนหกโซนหกไป น่าจะเป็นคอยคิงครับคอยคิงกับ กับตัวบันนี่นะครับดีครบทุกค่าของการที่จะเก็บแบบเขาเรียกเราเราขอให้คำจำกัดความจำกัดความกับการเก็บแบบนี้ว่าการเก็บแบบออร์แกนิกนะเพราะว่ามันการตีมอนนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ อันนี้น่าจะเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายนะฮะในการเก็บคือการใช้วิตามินต่างๆนะครับวิตามินหาซื้อได้จากไหนวิตามินหาซื้อได้ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ทุกที่นะครับ เออ นะครับเนี่ยกลุ่มเหล่านี้นะครับวิตามินแก๊งนี้นะครับก็จะเพิ่มค่าขวดหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มสิบแต่ว่าทุกคนเห็นไหมว่ามันขวดละห้าพันขวดละห้าพันนะเข้าใจปะมันแบบถ้าคุณเล่นต้นเกมอะนิดนึงแหละว่ามันเก็บยากเอ้ยมันแบบแพงจังเลยพี่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีอย่างอื่นอีกอันหนึ่งที่เพิ่มได้นั่นก็คือขนนกถ้าเป็นขนนกเนี่ยจะเพิ่มค่าละหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ลง ไอ วี ละเอียดที่แบบไม่รู้จะแบบอยากลงละเอียดเลยอะไรเงี้ยก็จะแบบหยอดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีเขาจะลงแค่แปดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น feel แบบเราเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ลงแบบเต็มๆไปอะไรเงี้ยค่าละหนึ่งค่าละสองอะไรเงี้ยแค่นั้นพอนะครับเอออันนี้เป็นวิธีของการอีกอีกหนึ่งวิธีหนึ่งของการลง I เอ่อ อี วี นะครับอ่ะเว็บที่เราใช้คือเว็บนี่ฮะชื่อเว็บว่า pokemon d b dot net นะครับซึ่งมันจะมี list ของ Pokédex ทั้งหมดนะครับก็เนี่ยเวลาเราเลือกนะครับเราก็จะเลือกมาที่เกมเกมนั้นๆนะแล้วก็ดูที่ Pokédex ครับแล้วก็มานั่งไล่หาดูซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะศึกษานิดนึงอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาในการศึกษาอย่างเช่นอันเนี้ยเราต้องการที่จะลงตัว Fire Arrow อ่ะเราก็เลื่อนหา Fire Arrow อยู่ในตรงไหนส่วนไหนของ Dex นะครับก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนิดนึงอะนะอืม แป๊บนึงนะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ่ะ Fire Arrow ใช่ปะกดเข้าไปดูปึ้ง Fire Arrow เนี่ยมันได้อะไรปกติแล้ว stat เด่นๆของมันคือ Attack สาย Attack นะครับถ้าพลังโจมตีมันจะ Attack เยอะที่สุดแล้วก็เป็นสาย Speed แต่ เกมนี้อย่างที่บอกว่าเราลง speed ไปหมดอะไรเงี้ยอันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณของแต่บุคคลนะเออเราก็อ่ะมองดูว่าลองลงมาจาก Attack เราจะลงอ่ะเราอาจจะเฉลี่ย speed มาให้ เอช พี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เว็บนี้เป็นการดูบอกด้วยนะว่าตัวไหนต่างๆนานามันให้ค่าอะไรตรงนี้เห็นไหม อี วี ที่ได้จากการตีตัวนี้อะไรเงี้ยเออส่วนใหญ่เราก็จะมาดูอันเนี้ยแรกๆครับว่าเราไปตีตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตามนั้นแหละตามที่เราบอกไปตาม list ของแต่ละ wide area อะไรเงี้ยก็ไปเก็บตามนั้นแหละง่ายที่สุดนะเออดูดูทีไหนแล้วก็อยากปั้นตัวไหนก็เปิดเว็บเช็คครับแล้วก็แบบดูอย่างเช่นแบบก็ นะมันต้องศึกษากันนิดนึงนะครับเอ้ยไม่ใช่ ไอ วี อี วี โอ้ยพูดผิดไปหมดนะครับส่วนเอ่อ ไอ วี นะครับเดี๋ยวมีคลิปนึงเพราะว่ายาวแหละนะฮะเดี๋ยววิธีการลง ไอ วี ว่าให้มันค่าไหนมันเป็นแบบค่า base ค่าอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ทำ Hyper Train ที่มันทำให้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นยังไงเดี๋ยวมีคลิปนึงนะขอแยกไปอีกคลิปนึง